ศาลของรัฐบาลกลางสหรัฐได้ระงับคำสั่งห้ามดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ประกาศใช้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
Situation, unsolicited ballots or unsolicited.
หลังติ๊กต๊อก ยื่นคัดค้านคำสั่งของทรัมป์ โดยศาลมีคำวินิจฉัยให้ระงับคำสั่งดังกล่าวเป็นการชั่วคราว คณะทนายความของ ติ๊กต๊อก ระบุในข้อโต้แย้งที่ยื่นต่อศาลว่า คำสั่งห้ามดาวน์โหลดแอปของรัฐบาลสหรัฐเป็นการดำเนินการโดยพลการและตามอำเภอใจ ซึ่งจะเป็นการบ่อนทำลายความปลอดภัยของข้อมูล ผ่านการบล็อกการอัปเดต และซ่อมแซมแก้ไขแอปพลิเคชัน ด้านคณะทนายความของรัฐบาลสหรัฐ โต้แย้งว่า รัฐบาลมีสิทธิ์ดำเนินการเพื่อความมั่นคงของชาติ และระบุว่าคำสั่งแบนมีความจำเป็น เพราะ ติ๊กต๊อก มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลจีน ผ่าน ByteDance บริษัทแม่ของ ติ๊กต๊อก รัฐบาลสหรัฐเรียก ByteDance ว่าเป็นกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และกล่าวหาว่า ByteDance มีหน้าที่ส่งเสริมวาระและข้อความข่าวสารต่างๆ ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน อย่างไรก็ตาม ติ๊กต๊อก ยืนยันว่าคำสั่งแบนของรัฐบาลสหรัฐไม่มีความจำเป็น เพราะเวลานี้ ติ๊กต๊อก กำลังอยู่ระหว่างการเจรจา เพื่อปรับโครงสร้างความเป็นเจ้าของ ติ๊กต๊อก เพื่อจัดการกับประเด็นด้านความมั่นคงแห่งชาติ
我们希望美方切实尊重市场经济和公平竞争的原则，
ตามที่รัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความกังวล
遵守国际经贸的规则，
ติ๊กต๊อก ให้ความเห็นว่าเรายินดีที่ศาลเห็นพ้องกับข้อโต้แย้งทางกฎหมายของเรา
为各国企业在美投。
และออกคำสั่งระงับชั่วคราว โดย ติ๊กต๊อก ระบุในแถลง
Hey, that's good.
ว่าเราจะเดินหน้าปกป้องสิทธิ
I go.
ของเราเพื่อประโยชน์ของประชาคมและพนักงานของเรา
Yeah, but honestly, there's already a good. I feel hey, we gotta make it dope. Gotta make it dope.
ทางฝั่งของผู้ผลิตคอนเทน
That's so good.
ต์
I think TikTok is one of the most influential apps for the generation.
ต่างไม่ เห็นด้วยกับการกระทำของทรัมป์ และมองว่าเป็นการทำลายอาชีพ
Yeah, definitely.
ของชาวสหรัฐบางกลุ่ม
And I don't think that we can just get rid of it that easily.
คอนเทนต์ครีเอเตอร์ชื่อดังรายหนึ่ง
It's hard to convert your followers from
ชาวสหรัฐในแอป ติ๊กต๊อก
TikTok to Instagram.
ได้ให้ ความเห็นว่าการ
So a lot of people, if they can make,
ทำแบบนี้ เป็นการ พรากอาชีพ
you know, five hundred dollars a post or a thousand dollars per post on TikTok,
ไปจากพวกเขา มีคนมากมาย โดยเฉพาะกลุ่มคน รุ่นใหม่
they may only be able to make a hundred dollars per post on Instagram, you know, due to the difference in
ที่สามารถ หารายได้จาก แอปพลิเคชันนี้ โดยเขากล่าว
uh, views and, and followings on those platforms.
ว่า นอกจากนั้น แอปนี้ก็กลายเป็นส่วน หนึ่งในชีวิตไปแล้ว
So it, it would mean a lot in, in a bad way.
และคงยากมาก
You know, it wouldn't be
ที่จะอยู่โดยไม่มีมัน
helpful at all to
มีหลากหลายโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นเพราะ
starting any sort of endeavor with an influencer.
ติ๊ก ต๊อก และแน่นอนว่าเรามีโอกาสจะมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักได้จากการทำสิ่งที่เรารัก แต่โอกาสเหล่านี้จะหายไปหากตัวแอปไม่อยู่แล้ว